สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นพี่ก็ต้องไตเนาะใช่แต่วันนี้ปกติจะมาระยะที่5วันนี้ขอเลื่อนขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่ต้องไปถึงระยะที่5ขอเป็นระยะที่3เนาะ
ไต ค่ะ ระยะที่สาม
ทีนี้คนนี้ที่มานี่คืออายุ 61 ตอนที่มาปรึกษาก็มาปรึกษาก่อนที่จะได้ทานชุดเจลเนี่ย
อื ม ค่ะ
2 เดือน เขาก็ดูเรามาจาก YouTube นะคะแล้วก็เอาไปปฏิบัติตัว
ค่ะ
นี้วันที่เขามาเนี่ยตอนปรึกษาตอนแรก ค่า BUN อยู่ที่ 8แต่สาเหตุมันมีสาเหตุคือ8มันต่ำเกินไปไงแต่มีสาเหตุก็เลยเอายกตัวนี้มาเป็น
อืม มันต่ำเกินไป
case study เคสตัวอย่างว่าหลายคนพอรู้ว่าตัวเองไตเสื่อมไม่กล้าทานอะไรเลยจิตตกไม่กล้าจะหยิบอะไรทาน จนน้ำหนักลดลงไปมาก
อืม อืม
แล้วเวลาที่เขาคุยกับพี่เนี่ยตอนนั้นตอนแรกไม่รู้ว่าเขามีเรื่องของภาวะเส้นเลือดตีบด้วย
อืม
คุยไปแล้วเขาเหนื่อยเขาบอก คุณป้อมเดี๋ยวขอพักก่อนเหนื่อยเฮ้ยเราก็คิดว่า ตอนนั้นที่เขาบอกน่ะคือเขายังไม่ได้เอาใบตรวจให้เราดูไง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเหนื่อยตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเหนื่อยเป็นเพราะว่าค่าของเสียสูงหรือเปล่า
เออ
เขาบอกว่าไตระยะ3อ้าวพอแนะนำให้ไปตรวจเขาก็ไม่กล้าตรวจเพราะว่า กลัวเจอ
อืม
อันนี้คือพี่ก็เลยบอกว่าก็ต้องตัดสินใจจะเจอตอนแรกหรือจะไปเจอตอนสุดท้ายผลมันต่างกัน
ใช่
การปฏิบัติตัวแล้วชีวิตที่เหลืออยู่การใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มันต่างกัน
อืม
พี่ก็อธิบายไปให้เขาเห็นภาพตอนที่ไปตรวจตอนระยะสุดท้าย
ค่ะ
วันนั้นตอนที่พี่ไปตรวจพี่ต้องไปตรวจทุกเดือนนะแล้วพี่ก็ต้องไปฟอกครั้งนึง4 ชั่วโมงนะ
อืม
แล้วพี่ก็จะกินอะไรไม่ได้เลยถ้าพี่ไปตรวจตอนนี้พี่ยังกินอะไรอร่อยได้
ใช่ อืม
พอเขาไปตรวจมาปรากฏว่าค่า BUN ต่ำ
ต่ำเกินเออ
8ก็ยังไงก็เลยบอกเขาว่าพี่กินได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
พี่ยังเป็นคนปกติกรณีที่เขาต้องควบคุมคือมันสูงเกินไปก็ถึงต้องควบคุม
ค่ะ
อันนี้คือพี่มันต่ำเกินไปแล้วร่างกายจะเอาอะไร ไปดูแลเซลล์ที่เหลืออยู่ใช่
ไป ไปซ่อมเซลล์ เนาะ
นี้เราจะไม่พูดถึงเรื่อง ที่บอกให้เขา set zero ความรู้ในอินเทอร์เน็ตที่เขาไปถาถมเอามา
ค่ะ
ก็เอาตามความจริงเลยว่าพี่ก็สอนให้เขาดูเรื่องของค่าพี่พยายามไปตรวจแล้วพี่ก็ดูว่าอันไหนมันต่ำกว่าเกณฑ์พี่ก็ทานเพื่อจะให้มันกลับมาอยู่ในเกณฑ์อันไหนมันสูงพี่ก็งดเพื่อจะให้มันกลับมาอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ อ๋อ
ปรากฏว่าครั้งแรก ก่อนที่เขามาปรึกษาเราที่เขายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการ ใช้ตัวสารอาหารใช่ไหม เขาไปตรวจมาก็คือ5 GFR 60 56พอไปปฏิบัติตัวเองยังไม่ได้บำรุงเนาะก็ปรากฏว่าปฏิบัติตัวยังไงไม่รู้ค่าไตลงมาเหลือ 51ก็ไม่รู้ไปปฏิบัติตัวยังไงแต่เขาก็ไม่ได้เล่าให้หมดเขาก็บอกว่าตกใจมาก
อ่าค่ะ เออ อืม
แต่ถามว่า50กว่าเนี่ยสำหรับพี่เนาะพี่ถือว่าฟื้นฟูสบายมากถ้าวันนี้รู้ว่าจะกินอะไร แค่ไหนไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอันนี้สำคัญ
ไม่มากเกินไป ค่ะ
หลายคนกลัวคือไปเอาข้อมูลมันมากเกินไปแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราไหม บางคนอดจนทำให้เซลล์ที่ดีๆอ่ะมันไม่
มันเสื่อมไปด้วย
ใช่ปรากฏว่าพอเขาได้ตั้งหลักแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูก
ค่ะ
ก็ส่งผลมาในเดือนที่2แล้วเขาก็ขอไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะเขาก็ขอทานพอคุยกันแล้วปุ๊บพอเห็นผลตรวจก็รู้ว่ามีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดตีบ
ค่ะ
ที่คุยไปต้องพักไปอ่ะ
ค่ะ
เขาพี่ก็เลยเสริมแต่แรกก็จะเป็นอูมิ2 ซอง
สอง
พอมีปัญหาเรื่องของหัวใจเราเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายพี่ก็เลยเสนอให้เขาลองทานตัวฮาร์ดขึ้นไปอีกในเดือนแรก
อาร์ตอืม ค่ะ
ก็ผลก็จะขึ้นมา ค่า BUN กลับขึ้นมา18
อืมน่าพอใจ
อันนี้คือกลับไปกินได้ปกติเลยค่ะพี่ไม่ต้องอดอะไรแล้วกลับไปกินได้ปกติก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยใช่
ดีอยู่ในเกณฑ์อยู่ค่ะ
และที่สำคัญคือ ช่วงเวลาที่คุยเนี่ยคือเขาไม่ต้องขอพักเหมือนเมื่อก่อนคือขอพักแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะเหมือนคนไปวิ่งมาแล้วมาคุยอ่ะ
อืม อืม
ค่าครีเอตินินก็เกินนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกินมากคือ
ค่ะ ไม่เกินมาก
1.4 เนาะ
1.4ค่ะ
ก็ไม่ได้เกินมากแต่ว่าค่า GFR ขึ้นจาก 51 มาเป็น 53แล้วในเดือนถัดไปก็ขึ้นมาเป็น 56.8 แล้ววันนี้เพิ่งจะ
อือหือ อืมค่ะ
ส่ง วิดีโอจ็อกกิ้งมาให้ดู
ค่ะ
นี่คือวิดีโอจ็อกกิ้ง
มีแรงนะคะไม่เหนื่อยไปสามารถไปจ็อกกิ้งได้
ใช่นี่คือให้คือเขาไม่ได้จ็อกกิ้งมานานมากแล้วอาจจะให้ดูได้ไหมคะ
น้ำมันนะ โอเค พอแล้ว แต่พี่ป้อมใส่เป็นโอเคได้ อ๋อโอเค ได้
คืออันนี้เขาอยู่คนเดียวนะไม่มีครอบครัว
จากที่ ตอนแรกนี่คือคุยกับเราแค่คุยยังเหนื่อยเลย
คุยแค่คุยก็เหนื่อยแล้วเขาก็อยู่คนเดียวแล้วแบบว่าเขาที่เขากลัวมากคือเขาบอกเขามีเงินแต่เขาไม่มีคนอยู่ด้วยเขามีคนดูแลถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วเขาก็เลยขอเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยมาดูแลตัวเองแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ออกมาเดินแบบ
ไม่มีเออ
ได้ยาวๆแบบเนี้ย
ค่ะ
เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเหมือนคนปกติ
ค่ะ
พี่ก็เลยบอกเขาใช่พี่คือคนปกตินะเพราะมันแค่เสื่อมตามวัยแต่บางคนส่วนใหญ่คนบางคนอาจจะไม่รู้เข้าใจว่าการที่คุณหมอแจ้งว่าคุณไตเสื่อมเนี่ย คุณเป็นโรคร้ายหรือว่าคุณกำลังจะมีชีวิตอีกไม่ได้ไม่นานจริงๆแล้วแค่ระยะ3เนี่ยคุณใช้ชีวิตปกติเลย
อืม ใช่
เพียงแต่เราหาอาหารที่มันดีๆทานน่ะเนาะแล้วก็ทานให้พอดีไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเราจะทราบได้อย่างไรก็ดูจากใบตรวจของเราเนี่ยแหละวันนี้พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะบางคนแบบอดจนอดเพื่ออะไรเพราะว่าไม่รู้เลยมันต่ำมากอยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์เลยเอามาเนาะเอามาแชร์
ค่ะ อื ม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเคสนี้
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.